รวมกระบะเกียร์ออโต้เข้าใหม่ ไมล์น้อย ไมล์หลักหมื่นทุกคันวันนี้จัดให้ สาม คันรวดนะครับสามแบรนด์ สาม ยี่ห้อ ใครชื่นชอบตัวไหน อยากจะได้รุ่นไหนที่เป็นเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันขับสบายๆ วันนี้มาดูอ่ะสามคันก่อนแนะนำตัวทั้ง สาม คันก่อนแล้วกันนะวันนี้อยู่กับ Chevrolet Chevrolet ก็อาจจะแหวกแนวหน่อยเพราะว่า สอง คันนั้นเป็น สี่ ประตู แต่คันนี้เป็น cab นะเพราะว่า สี่ ประตูยังไม่ได้มาแต่ข้อดีคือ ตัว Flex Cab เกียร์ออโต้นี่หายากมาก นะครับหายากมากก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด มานะอันนี้คันแรก และคันที่ สอง เป็น Ford นะเป็น Ford สี่ ประตูนะสี่ประตู สองจุดศูนย์ XLT คือรุ่นปัจจุบันหน้าปัจจุบันเนี่ยหน้า Next Gen นี่แหละนะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ Toyota Revo Rocco ปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อ สีพิเศษ สีเขียวทหารนะตัวนี้อ่ามี สาม คันด้วยกัน มาดูคันแรก มาเริ่มต้นจากคันแรกแน่นอนนะ วันนี้เป็นวันที่รวมไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยทั้ง สาม คัน แล้วก็ถือว่าเป็น รถราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษมาเริ่มจากคันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัว rare นะถือกลายเป็นว่าเกิดมา rare ตั้งแต่ยุคแรกๆนะหลายคนก็ทราบกันอยู่ทำไมต้องมาเป็นของ rare นะครับเพราะว่าหาซื้อรถใหม่ในไทยนะครับไม่มีแล้วทำให้ราคาเองผมว่าเข้าถึงจับต้องได้ แล้วก็ยังสามารถซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับไม่ได้ติดข้อจำกัดอ่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด รถปี หกสิบ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สวยๆ กิ๊บๆ สามหมื่นกิโลคันนี้ สามหมื่นสี่พัน กิโล สภาพกิ๊บๆเลย นะใครที่ หา รถที่กลายเป็นรถ rare ไปแล้วอ่ะ Flex Cab คันนี้เป็นตัวท็อป สองจุดห้า LTZ Z เจ็ดสิบเอ็ด อ่าตัวท็อปท็อปสุดแล้วเพราะว่า Smart Cab เกียร์ออโต้ นี่คือตัวแพงสุดของเชฟโรเลตณตอนนั้น ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสามแสนนะคันนี้ผมตั้งขายอยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะสามสองเก้า ได้กระบะ ตัวสูงเกียร์ออโต้ยางเปลี่ยนให้ใหม่แบบเปลี่ยนไม่เสร็จ เปลี่ยนเสร็จมาก่อนมารีวิวนี่ไม่เกิน อ่าสามสี่ชั่วโมง เอามารีวิวให้ชมเป็นยางใหม่เป็นล้อแม็ก two-tone ตรงรุ่นขอบสิบแปดยางใหม่สี่เส้นใช้งานยาวๆ คันนี้ถือว่า รถยังกิ๊บอยู่นะรถแปดปีพอดีอ่ะสภาพ ภายนอกภายในยังกิ๊บกิ๊บไมล์สามหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้ากิโลสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทไมล์สามหมื่นสี่พันกิโลเป็นเกียร์อัตโนมัติ รถแคปเกียร์ออโต้นี่ไม่ว่าแบรนด์ไหนนะไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ถือว่าเป็นรถที่ มีน้อย นะครับมีน้อย อืมแต่ได้แบรนด์เชฟนี่ได้รถปีใหม่ๆนะปีใหม่ๆไม่น้อย สามหมื่นกิโลสามแสนถ้าซื้อผ่อนก็ผ่อนขำๆนะครับเดือนละห้าหกพัน อืมนี่คือ คันแรกนี่คือคันแรกเป็นไงสภาพ โดนใจใครหลายคนเลยนะเป็นสีขาวสวยๆเนี่ยตัวท็อปสุด นะครับ แซด เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เนี่ย แอล ที แซด ก็คือตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดของ Chevrolet ที่เป็นเครื่องยนต์ Duramax ดีเซลตัวนี้ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ปี หกสิบ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เราไปอย่างรวดเร็วนะไปเร็วเพราะมีสามคันเพื่อที่จะได้ดูรายละเอียด detail ที่ครบ ในเรื่องของสภาพรถและก็ราคาอย่างรวดเร็วมาดูคันนี้ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ สภาพใหม่มาก Ford รุ่นใหม่นะครับ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี หกห้า สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ สามหมื่นเก้าพัน กิโลสภาพแน่นอนไม่ต้องห่วงกิ๊บกิ๊บนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือเหลือใช้งานสบายๆนะครับเดิมทุกชิ้นนะครับเดิมทุกชิ้นเดิมทุกจุด ใครหาใช้งานอยู่สภาพอย่างเงี้ย ยังไง เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อสีขาว เอ็กซ์ แอล ที Auto สวยใหม่ไม่น้อยสภาพไม่ต้องพูดถึงภายในใหม่กิ๊บ อืมภายในใหม่กิ๊บเลยเออด้วยความที่เป็นเขาเป็นเบาะผ้า two-tone คือยังแบบใหม่มากเพราะวิ่ง สามหมื่นเก้าพัน กิโล ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆเห็นไหม จอนี่ก็เหมือนกับของอันนี้นะเหมือนเหมือนของตัวเอ่อ Everest Next Gen แล้วก็ Ford เอ่อ Raptor แต่ว่าจอจะเล็กกว่านิดนึงตัวนี้เป็น สิบจุดสิบจุดหนึ่ง อืมแต่เป็นจอทรงยาวเหมือนกันเป็นจอทรงปัจจุบันใน Ford Next Gen ใช้ จอเหมือนกันตัวนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับขับง่ายสบายใจไม่ปวดขา นะการันตีทุกอย่างครบๆนะครับหรือจะมาดูแบรนด์นะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดสีนี้ จำนวนไม่กี่พันคันนะครับที่ผลิตได้ออกมาก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยที่เราได้มารีวิวกับ Rocco นะครับ Rocco สีเขียวนะสีเขียวพิเศษสีเขียวทหารตามตามวงการเราเขาเรียกกันอันนี้เป็นขับสองนะเป็นขับสองเป็นขับสองเป็น สองจุดสี่ สองจุดสี่ ขับสองอ่าเกียร์ออโต้หกสปีดปีสองพันยี่สิบสองคันนี้ก็ไม่น้อยมา หกหมื่นหกพัน กิโล หกหมื่นหกพัน กิโล อืมสภาพกิ๊บๆเหมือนกัน นะเพราะว่ารถกลุ่มนี้มันปีใหม่ๆอยู่ก็เลยยังไม่ยังยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟัง เพราะว่า รถใหม่กิ๊บนะครับ warranty ศูนย์ก็ยังเหลือๆ สบายๆ ชิวๆเลยนะครับกิ๊บๆสภาพ เดิมๆน็อตไม่ขยับแบบนี้ สีพิเศษแบบนี้รุ่นพิเศษแบบนี้ Rocco สี่ประตู สองจุดสี่ ออโต้ขับสอง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากจะได้ แบบรถกิ๊บๆนะชุดนี้ยางใหม่หมดแล้วนะครับยางใหม่เปลี่ยนให้แบบเพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะรีวิว <laughs> นะ ขอบสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับภายใน ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเบาะหนังเบาะรูปรับไฟฟ้าเกียร์อัตโนมัติหกสปีด Eco Mode Power Mode มีให้ Cruise Control มีให้อ่า Push Start หกหมื่นหกพันเก้าสิบเก้ากิโล เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ต้องการความสะดวกสบายนะครับสภาพใหม่ไม่น้อยขับแล้วไม่ปวดขา วันนี้จัดเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ ให้ทั้งสามคันใครชอบแบรนด์ไหนตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปมีทั้ง เชฟโรเลตมีทั้งฟอร์ดแล้วก็มีทั้งโตโยต้า อ่าสอศักดาจัดให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป สรุปราคากันอีกทีหนึ่งนะครับสรุปราคาอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งดูมาช่วงท้ายคลิปนะครับอยากจะฟังภาพรวมเลยทีเดียวนะเชฟโรเลตนะครับ Chevrolet FlexCab นะครับ สองจุด ห้า LTZ แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สิบเจ็ดนะ สามหมื่นสี่พัน กิโล Ford สี่ประตู สองจุดศูนย์ นะครับ XLT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง สามหมื่นเก้าพัน กิโล Toyota Revo Rocco สี่ประตู สองจุดสี่ ขับสอง หกหมื่นหกพัน กิโล สนใจคันไหนยกหูสายตรงหาสอศักดาที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สายตรงสายนี้ยกหูมาเลยนะครับช้าไม่ทันชุดนี้ราคาดีที่สุดสวัสดีครับ